มันสำปะหลังสายพันธุ์ระยอง 81 นะครับ ตอนนี้ก็อายุ 7 เดือนแล้วนะครับ เบิ่งนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง อันนี้ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้สอง ส่วนตัวนี้สามต้นนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ พบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับ วันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรนะครับ สิพาพี่น้องมาชมเบิ่งมันสำปะหลังนะครับ จากหลายๆคนนะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่า มันสำปะหลังนะครับ ระหว่างต้นหนึ่งนะครับ สองต้น สามต้นนะครับ ว่าไผสิหัวหลายกว่ากันนะครับ เพราะว่าสุดที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการกวดนะครับ เพราะว่ามีบางคนนะครับว่าบอกว่าคือบ่ถอนให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรนะครับ ก็ถอนขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเต็มๆเลยนะครับเด้อ แทนการขุดนะครับ เพราะว่าการกวดมันจะเห็นบ่เต็มที่นะครับ มื้อนี้ก็ได้ทำการถอนขึ้นมาให้เบิ่งกันเต็มๆเลยนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง มันสำปะหลังสายพันธุ์ระยอง 81 นะครับ ตอนนี้ก็อายุ 7 เดือนแล้วนะครับ เบิ่งนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง อันนี้ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้สอง ส่วนตัวนี้สามต้นนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งนะครับ ลักษณะหน่วยหัวมันนะครับ ตัวนี้เป็นสามต้นนะครับ เบิ่งหัวนะครับ ข้อแตกต่างก็คือนี่ครับพี่น้อง หัวจะหลายนะครับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ นี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แปด เก้าหัวนะครับพี่น้อง ก็คือตัวนี้จะได้เก้าหัว สามลำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งต้นสองลำนะครับเด้อ ต้นสองลำนะครับ นี่ครับ มีอยู่ทั้งเบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหัวนะครับ แปดหัวนะครับ แต่ว่าก็หัวบ่ยาวนะครับ หัวบ่ยาวคือไอ้สามต้นเด้อ นี่ครับ หัวใหญ่อยู่ หลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ยาวนะครับ ส่วนนี่ครับ อันนี้ต้นหนึ่งเด้อ ต้นหนึ่งนี่ครับ จะมีอยู่ทั้งเบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หัวครับพี่น้อง ห้า แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ครับ หัวสั้นนะครับ หัวสั้นแล้วก็หัวบ่หลาย อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างต้นหนึ่ง สองต้นนะครับ สามต้น นี่ครับ เบิ่งกันเอาเลยนะครับ ว่าไผหัวน้อยหัวหลายกว่ากันนะครับ สรุปแล้วนะครับ ต้นที่มีต้นน้อยนะครับ ก็คือหัวจะน้อย น้อยกว่าหมู่นะครับ หัวน้อย แล้วก็หัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ยาวนะครับ ก็คือจะได้หัวน้อยกว่าหมู่นะครับ ส่วนสองต้นนะครับเด้อ สองต้นนี้จะได้หัวปานกลางนะครับ บ่น้อยบ่หลายแฮง แต่ก็หัวบ่ยาวนะครับพี่น้อง หัวจะบ่ยาว จะสู้สามต้นบ่ได้นะครับ สังเกตนะครับว่าต้นสามต้นนะครับ จะหัวยาวนะครับ หัวยาวแล้วก็หัวหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การปลูกมันสำปะหลังที่ได้หัวยาวหัวหลายนะครับ แนะนำจะมีประมาณสามต้นนะครับ สามต้นจะหัวหลายนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับเด้อ ระหว่างมันสำปะหลังนะครับ มื้อนี้ก็พากันมาเบิ่งกันเต็มๆ เลยนะครับเด้อ นี่ครับ ถอนขึ้นให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หัวใหญ่แฮงครับ 7 เดือน มัน 7 เดือนแล้วครับ นี่ครับ หัวใหญ่ เบิ่งครับ นี่ครับ อู้ ใหญ่ดีครับ นี่ครับ แบบใหญ่เลยครับพี่น้อง สูตรของคุณพ่อสมบัติเพิ่นนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง หัวใหญ่ นี่ครับ นี่สองต้นกับหัวใหญ่คือกันนะครับ แต่ว่าหัวจะบ่ยาวนะครับเด้อ นี่ครับ จะบ่ยาวคือไอ้ระหว่างสามต้นนะครับ นี่ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งหัวมันสำปะหลังกันเต็มๆ เลยนะครับเด้อ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการถอนแล้วนะครับ เพราะว่าหน้าฝนนะครับ มันหัวสิเน่านะครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำ นี่ครับ น้ำออกบ่อแล้วนะครับ ฝนตกดีครับช่วงนี้ พายุเข้านะครับ ก็ได้ทำการถอนนะครับ ถ้าเก็บไว้ดน ย้านหัวมันเน่านะครับ เพราะว่าปีที่แล้วแปลงนี้นะครับ มันเน่าไปหลายเลยครับเด้อ หายไปเคิ่งต่อเคิ่งพุ้นนะครับ ก็เลยมาทำการถอนก่อนนะครับเด้อ นี่ครับ ก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งข้อแตกต่างระหว่างสามต้น สองต้น แล้วก็ต้นเดียวนะครับ ว่าพี่น้องต้องการแบบใด ก็สามารถเอาไปเฮ็ดไปเบิ่งเอานะครับเด้อ เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าสำหรับมือใหม่ก็หลายนะครับ ก็เข้ามาเบิ่งเฮ็ดกันได้นะครับเด้อ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรนะครับ ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม